เอ้ยบิ๊กเพื่อนขอซ่อนด้วยพระรุ่นอะไรวะ
หลวงพ่อรวยดิจะส่องรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องดิ
ขนาดคุยไม่มองหน้าผมเลย
มองหนู
อ้าว
ไหน
ไว้ใจเนี่ยให้ดูเนี่ยโอ้โห
อื
ไกลไปอ๋อตาอย่างนี้ไง
ม อืมสวยอยู่
เป็นไง เป็นไง ได้ไหม
แน่นอน
ได้ไหม
ได้เลย
ได้เสียหรือได้เล่น
ได้เล่นแน่นอน
โอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่เขาบอกว่าผมพ่อรวยนะ
พ่อป่วย
พระนี่ พ่อรวย
พ่อป่วย
พ่อรวย
อ๋อพ่อรวย
เขาบอกเป็นพระแท้ทำนำได้สามล้าน
ถามจริง
อืมพระรุ่นเนี้ยสามล้านไม่มีตกราคาแล้ว
พระรู้งี้
พระรุ่นนี้
อ๋อรุ่นนี้
อืมอืม
ไปเก็บไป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 
เติม
คุยไม่รู้เรื่องเลยโอ้โห
เติม